พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังสุลต่านอิบราฮิม อิบนีอัลมาฮุม สุลต่านอิชกันดา สุลต่านแห่งรัฐยะโฮ ในโอกาสสาบานพระองค์เข้ารับตำแหน่งสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย พระองค์ที่ 17 ในวันที่ 31 มกราคม 2567 สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 17 กรุงกัวลาลัมเปอร์ ในโอกาสอันเป็นสุภมงคลที่ฝ่าพระบาทเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 17 หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงประสบความสำเร็จในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกประการทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซียประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญของความสัมพันธ์อันใกล้ชิดเป็นพิเศษระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจและความเคารพยกย่องซึ่งกันและกัน มากกว่า 6 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันหม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยพระปรีชาสามารถและการนำของฝ่าพระบาทประเทศไทยและมาเลเซียจะสร้างความเจริญรุดหน้าในการกระชับสัมพันธไมตรีและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการท่องเที่ยวซึ่งจะนำพาประโยชน์สุขอย่างยิ่งมาสู่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไปพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดตาก เวลา 8:05 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตากโอกาสนี้ทรงปลูกต้นไม้วงถั่ว 9 ต้นบริเวณพื้นที่รวมต้นไม้ทรงปลูก ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตากซึ่งกรมป่าไม้เริ่มดำเนินการเมื่อปี 2559 ในพื้นที่ 8 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง ท่าสองยาง แม่ระมาด พบพระอุ้มผาง แม่สอด บ้านตา และวังเจ้า มีสมาชิก 7,233 ครัวเรือน พื้นที่ 33,300 ไร่ มุ่งเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูต้นน้ำลำธาร หันมาปลูกพืชแบบวนเกษตร ใช้หลักปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ส่งเสริมการรวมกลุ่มทำกิจกรรมลดรายจ่ายสร้างรายได้ ให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างกลมกลืน สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาป่า ปัจจุบันมีกิจกรรมออมทรัพย์ รวมกันผลิต แปรรูปผลิตภัณฑ์ และหัตถกรรม จัดตั้งกลุ่ม3ป่าสร้างรายได้ อาทิอำเภอท่าสองยาง มีกิจกรรมเพาะชำกล้าไม้ และอำเภอพบพระจำหน่ายอะโวคาโด ทั้งแบบออนไลน์และขายในท้องตลาด การบูรณาการหน่วยงานภายนอก ได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานได้แก่ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง ระบบผลิตไฟฟ้ามินิกริดแบบรวมศูนย์ และระบบผลิตไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ส่วนโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ จังหวัดตาก และองค์กรภาคีเครือข่ายเชิงพื้นที่ ร่วมดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2558 ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 ใน 5 อำเภอชายแดน ในปี 2558 ถึงปี 2566 จัดค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติไปแล้ว 24 รุ่น มีโรงเรียนเข้าร่วม 99 แห่ง 1,380 คน และครู 100 คน มีกิจกรรมการเรียนรู้ 4 หน่วยได้แก่ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดินดี พืชดี วิถีพอเพียง ขาดเธอแล้วฉันจะรู้สึก และทักษะชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีเป้าหมายคือรักชาติ รักศาสตร์ และรักกษัตริย์ นอกจากนี้ยังขยายผลสู่ความยั่งยืน โดยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน อาทิสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมตามศาสตร์พระราชาอาทิ การทำปุ๋ย สูตรพระราชทาน การอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดการขยะและพลังงาน และด้านการจัดการ
เวลา 10:27 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางทรงเปิดอาคารพระราชทาน 25 ซึ่งพระราชทานพระราชทรัพย์จัดสร้างอาคารผู้ป่วยขนาด 5 ชั้น พร้อมพระราชทานนามอาคารและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสทประดับที่ป้ายชื่ออาคารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ราษฎรเนื่องจาก90%เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงฐานะยากจนสื่อสารภาษาไทยได้น้อยภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาในเขตป่าสงวนทำให้การส่งไปรักษายากลำบากประสบปัญหาผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมีอัตราการครองเตียงมากกว่า100% เกิดความแออัดเสี่ยงต่อการติดเชื้อระหว่างผู้ป่วย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานของโรงพยาบาลอาทิโครงการออกหน่วยผ่าตัดหูเคลื่อนที่ร่วมกับมูลนิธิหูคอจมูกชนบทและสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาโรคหูตรวจการได้ยินและผ่าตัดหูแก่ราษฎรการใช้รถพยาบาลฉุกเฉินพระราชทานเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อออกรับผู้ป่วยในพื้นที่ธุรกันดารเฉลี่ยเดือนละ5ครั้งงานสาธารณสุขชายแดนเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและส่งเสริมสุขภาพแก่ราษฎรสร้างเครือข่ายสุขภาพประสานงานกับหน่วยงานและราษฎรตามแนวชายแดนให้เข้าถึงหลักประกันสุขภาพตลอดจนออกหนังสือรับรองผู้ป่วยไร้รัฐไร้สัญชาติเมื่อต้องไปรักษาต่างอำเภอ โอกาสนี้ส่งเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์5รายได้แก่ผู้ป่วยโรคผนังหัวใจห้องล่างรั่วตั้งแต่กำเนิดได้รับการผ่าตัดแล้ว ผู้ป่วยนิ้วกลางและนิ้วนางติดกันตั้งแต่กำเนิดทั้งสองข้างได้รับการผ่าตัดจนสามารถใช้มือซ้ายได้ส่วนมือขวารอรับการผ่าตัดผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดเขียวขณะนี้อาการทั่วไปปกติดีอาการหน่วยลดลงผู้ป่วยโรคเปลือกตาบนด้านขวาตกหลังจากประสบอุบัติเหตุปัจจุบันลืมตาและมองเห็นได้มากขึ้นและผู้ป่วยโรคความผิดปกติของสมองตั้งแต่กำเนิดทำให้เกิดความบกพร่องในการพัฒนาเส้นประสาทตาโครงสร้างสมองบกพร่องและขาดฮอร์โมนต่อมใต้สมองปัจจุบันสามารถประกอบกิจวัตรประจำวันเองได้การมองเห็นดีขึ้น ในการนี้ทอดพระเนตรสาธิตการใช้หุ่นยนต์ดินสอนวัตกรรมทางการแพทย์ผลงานคนไทยที่นำมาใช้ในโรงพยาบาลที่จังหวัดตากสามารถคัดกรองอาการผู้ป่วยด้วยภาษาถิ่นช่วยให้แพทย์เข้าใจผู้ป่วยและสามารถแนะนำแผนกที่ต้องตรวจโดยทำ telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลให้คำปรึกษาแนะนำและการรักษาพยาบาลผ่านวิดีโอคอลทำให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจรักษากับแพทย์สาขาที่เหมาะสมได้ทันทีและยังช่วยให้สามารถส่งตัวข้ามโรงพยาบาลทำการเชื่อมต่อข้อมูลผู้ป่วยโดยผู้ป่วยแค่ใช้บัตรประชาชนในการเข้ารับการรักษาจากนั้นทอดพระเนตรห้องผู้ป่วยหนักที่ดูแลผู้ป่วยวิกฤตตั้งแต่ทารกแรกเกิดเด็กและผู้ใหญ่เปิดให้บริการ10 เตียงลดการส่งต่อผู้ป่วยและช่วยในการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ป่วยที่เป็นชนเผ่าได้เป็นอย่างดีปัจจุบันโรงพยาบาลท่าสองยางเป็นโรงพยาบาลขนาด60 เตียงให้บริการราษฎรประมาณ 87,000 คนใน 6 ตำบล
เวลา 14:28 น.เสด็จพระราชดำเนินไปติดตามโครงการทหารพันดี ค่ายวชิรปราการ กรมทหารราบที่ 4 อำเภอเมืองจังหวัดตากเริ่มดำเนินงานเมื่อเดือนกันยายน 2561 โดยกองทัพภาคที่ 3 จัดทำ 13 โครงการ 61 หน่วยงาน 12 ค่ายทหารใน 11 จังหวัดภาคเหนือ ตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์อาทิ ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก ผลิตแปลงเมล็ดพันธุ์พระราชทานมณฑลฐานบกที่ 310 ค่ายวชิรปราการ ปลูกพืช 26 ชนิด แปลงผัก 99 แปลง บนเนื้อที่ 9 ไร่ แล้วนำผลผลิตไปรับประทานแล้ว เช่นพริก มะนาว โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย มีโรงเรียนในโครงการ 9 แห่งในจังหวัดตากจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความรู้ด้านการเกษตร ซ่อมแซมปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคให้กับโรงเรียน กรมชลประทาน ก่อสร้างโรงสูบน้ำขนาดเล็ก1แห่ง และอ่างเก็บน้ำทหารพันธุ์ดี พร้อมระบบท่อส่งน้ำความยาว 776 เมตร ส่งน้ำให้โครงการทหารพันธุ์ดี 44 ไร่ และเป็นแหล่งน้ำสำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้เพียงพอตลอดทั้งปีโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการแบ่งพื้นที่ 3 ไร่ ปลูกพันธุ์ผักพระราชทาน 1.2 ไร่ นำมารับประทานได้แล้ว ปลูกพืชสมุนไพร 1.3 ไร่ ทั้งสมุนไพรตามกลุ่มโรค สมุนไพรท้องถิ่น และสมุนไพรหายาก ทำลูกประคบสมุนไพร และน้ำมันไพร ใช้ในโรงพยาบาลและแจกจ่ายให้กับกำลังพล โอกาสนี้ทอดพระเนตรแปลงผักปลอดภัยมีการปรับปรุงดิน โดยปลูกพืชตระกูลถั่ว ร่วมกับการใช้ปุ๋ยหมักปลูกผักหลายชนิด เช่น ถั่วแขก สีเหลืองเทพรัตน์เบอร์ 1 กระเจี๊ยบเขียว พริกจินดา และแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสำรอง ไว้เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัย และขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ผัก สำหรับโรงผลิตน้ำส้มควันไม้ ใช้ป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ในปี 2566 ผลิตน้ำส้มควันไม้ได้ 271 ลิตร ใช้ในหน่วยทหารและส่งจำหน่ายที่งานกาชาดส่วนการขยายพันธุ์มะม่วงด้วยวิธีเสียบยอด ทดลองกับสายพันธุ์น้ำดอกไม้เบอร์ 4 และมหาชนก รวมทั้งมะม่วงแฟนซี 4 สายพันธุ์ คือน้ำดอกไม้เบอร์ 4 มหาชนก ไข่ตึกและพิมพ์เสนมัน โครงการทหารพันธุ์ดีของกรมทหารราบที่ 14 บนพื้นที่ 406 ไร่ ปลูกผักปลอดภัยหลากชนิด เลี้ยงวัวและเลี้ยงปลาในกระชัง 2,500 ตัว เพาะเห็ดฟาง ทำปุ๋ยหมัก ผลิตอิฐดินประสาน ทั้งยังปลูกหญ้า ทำสวนสมุนไพร ทำนาและศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 7 ฐาน ที่ผ่านมาโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายวชิรปราการ กรมทหารราบที่ 4 นำผลผลิตไปสนับสนุนประกอบเลี้ยง ภายในหน่วย บางส่วนจำหน่ายให้กับกำลังพลและครอบครัว รวมทั้งประชาชนมีกำลังพลนำองค์ความรู้ไปดำเนินการ ต่อในภูมิลำเนา 3 ราย นับได้ว่าโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายวชิรปราการ ได้น้อมนำพระราชดำริเผยแพร่เข้าสู่ชีวิตประจำวันของราษฎรก่อให้เกิดความมั่นคงด้านอาหารในครอบครัว และเป็นความมั่นคงของชุมชน จากนั้นทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคตะวันตกตอนบนได้รับงบประมาณจากสำนักงานกปร.ในการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2565 มีบ่อซีเมนต์เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปลานิลจิรดา 13 บ่อ บ่อเพาะฟักไข่ปลานิล 1 บ่อ บ่อพักลูกปลานิลเตรียมรอพระราชทาน 1 บ่อ และกระชังเหล็กสำหรับอนุบาลลูกพันธุ์ปลานิล 18 กระชังมีกองร้อยทหารสารวัตรมณฑลทหารบกที่ 310 เป็นหน่วยรับผิดชอบปีที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์ปลานิลจิรดาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานแก่ราษฎร 1,372 ตัว โดยในปี 2567 ตั้งเป้าขอพระราชทานเพื่อแจกจ่าย 960,000 ตัว พร้อมกับติดตามการดำเนินงานของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 14 มีพื้นที่ดำเนินงาน 84 ไร่ ส่วนแรกเป็นแปลงขยายพันธุ์หญ้าแฝก แปลงหญ้าม้า และสวนสมุนไพร ส่วนที่ 2 เป็นที่ทำนา เลี้ยงสัตว์ ใช้เป็นฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 7 ฐานการเรียนรู้ และแปลงผัก บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ให้ประชาชน หน่วยราชการ นักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจ รวมถึงกำลังพลเข้ามาศึกษาดูงาน ปีที่ผ่านมามีผู้เข้ามาศึกษาดูงาน 29 คณะ 1,959 คน มีโครงการอาชาบำบัด จัดกิจกรรมให้เด็กพิเศษ เพื่อช่วยกระตุ้นพัฒนาการ สร้างความสนใจและเพิ่มความมั่นคงทางด้านอารมณ์ ด้านปศุสัตว์ เลี้ยงไก่กระดูกดำ เป็ด สุกร กระบือ แกะพันธุ์ลูกผสม บอน และแพะพันธุ์แบล็คเบงกอล โอกาสนี้พระราชทานชื่อลูกแพะว่านาคราช เป็นลูกแพะพันธุ์แบล็คเบงกอลเพศผู้ เกิดเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2567 น้ำหนัก 1,500 กรัม นอกจากนี้ยังมีโรงเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรม ซึ่งนิยมไปที่บริโภคนำไปแปรรูปประกอบอาหารให้ทหารประจำการ จำหน่ายให้กับประชาชนในราคาย่อมเยา มีแปลงนาสาธิตปลูกข้าวในวงบ่อ ดาวประมงเลี้ยงปลานิลและปลาตะเพียนในกระชัง โดยได้ขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี ให้กับกำลังพลที่เกษียณอายุราชการ และปลดประจำการ รวมถึงประชาชนในพื้นที่แนวชายแดน เขตรับผิดชอบของหน่วย ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่หน่วยทหารเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
สิ่งต่างๆที่เลี้ยงที่ปลูกนั้นก็ ในนี้ก็ได้ นำมา แปรรูป และ ได้ รับประทานเองเรายังได้จำหน่าย เป็นรายได้และเป็นที่นิยม ของตลาด ก็นับว่า เราได้ ความรู้มากมายแล้วก็ที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นอีกก็ขอให้ภาคภูมิใจในงาน ที่ทำและพยายามที่จะค้นคว้าหาความรู้ให้มากๆขึ้นไป
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่จังหวัดลำพูนเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2537 เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบสหศึกษากินอยู่ประจำ ปัจจุบันมีนักเรียน 741 คน มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้สามารถอ่านออกเขียนได้ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนด้อยโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่ธุรกันดารซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขา มีการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา และหลักสูตรการเรียนการสอน ส่งเสริมทักษะให้กับผู้เรียนตามบริบทของพื้นที่และความต้องการ เพื่อให้เท่าเทียมกับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีนที่มีบทบาทสำคัญในภาคเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของประเทศ เพื่อนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพและชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังส่งเสริมอนุรักษ์งานหัตถกรรมเฉพาะถิ่น การปัก การทอ เป็นลวดลายที่มีความหมายของแต่ละชาติพันธุ์ เพื่อทำเป็นกระเป๋าเสื้อผ้า สร้างรายได้ระหว่างเรียน จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 31 อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งขึ้นเมื่อปี 2541 เพื่อช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาส และบุตรของแรงงานต่างด้าว ปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบอยู่ประจำ มีนักเรียน 1,077 คน โอกาสนี้ได้แนะแนวทางการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะทางคอมพิวเตอร์ รวมทั้งฝึกทักษะการใช้แป้นพิมพ์ และอักขระในภาษาต่างๆ จากการพิมพ์อย่างถูกต้อง เพื่อต่อยอดวิชาชีพในอนาคต จากนั้นเยี่ยมชมผลงานนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ อาทิ กิจกรรม Show and Share 2023 สิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว ในโครงการพัฒนาทักษะอิเล็กทรอนิกส์และการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ปีที่ 10 มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สาธิตการคำนวณจินตคณิต จากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-5 และห้องเรียนส่งเสริมอาชีพตามความถนัด เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านความเป็นเลิศในอาชีพบริการสำหรับหารายได้ระหว่างเรียนที่สามารถพัฒนาเป็นอาชีพหลักได้ ต่อจากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนสังวานวิทยาอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งขึ้นเมื่อปี 2511 ตามพระราชดำริสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อให้เด็กชาวไทยภูเขาในถิ่นทุรกันดารได้รับโอกาสทางการศึกษา สามารถเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ จากการได้รับการศึกษาที่ดี และพระราชทานชื่อโรงเรียนว่าสังวานวิทยา โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2512 นับเป็นโรงเรียนสังวานวิทยาแห่งแรกของประเทศ ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 407 คน มุ่งพัฒนาศักยภาพเรื่องการอ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ส่งเสริมทักษะต่างๆ เช่น คณิตศาสตร์ โดยนำจินตคณิตไปปรับใช้ในวิชาเรียนของนักเรียน ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษา และทักษะอาชีพที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อสร้างความตระหนักในการดำเนินชีวิตอย่างมีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์ประหยัด เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพ